สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็หนุ่มกัมพูชาก็ได้นำสูตรมาลงนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้ติดตามกันต่อนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับงวดที่แล้วมีเพื่อนๆคนไหนได้เฮกันบ้างครับหนุ่มกัมพูชาก็ได้นิดหน่อยนะครับ ครับผม ครับวันที่1 สิงหาก็มาแล้วนะครับ เพื่อนๆลองเอาไปจับคู่ไปเก่งกันดูนะครับ โอเคครับมาแล้วนะครับมาแล้ว มาแล้วสูตรตารางหนุ่มกัมพูชานะครับ เลขในตารางก็มีประมาณ 6 ตัวนะครับผม ตารางที่ 1 มี 3 ตารางที่ 2 มี 5 2 8 ตารางที่ 3 มี 7 4 นะครับ เพื่อนๆก็ลองจับคู่ดูเอานะครับ วันนี้หนุ่มกัมพูชาก็ได้ทำการจับชุด 3 ตัวนะครับ ตามนี้นะครับหนุ่มกัมพูชาก็ชอบแค่นี้นะครับ ไม่ได้จับเยอะ กลัวจับเยอะแล้วก็ไม่โดนก็มีนะครับ จับเยอะก็ไม่โดนก็มีจับน้อยก็ไม่โดนก็ไม่เป็นไรครับ ให้เพื่อนๆมาเก่งกันจับกันดูนะครับ ครับผมตัดเหรียญ2ตัวด้วยนะครับหนุ่มกัมพูชาก็ไม่รู้ว่าสลากกินแบ่งมันจะออกตัวไหน ขอให้เพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับ ผมรวยรวยนะครับ มีชุดแถมด้วยนะครับ ชุดแถมมันเป็นพศด้วยนะครับ ครับชุดแถมนะครับ 356 นะครับ ติดตัวไปด้วยนะครับผม โอเคแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยกันนะครับ